ขอถามจริง ๆ นะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยสำนึกบุญคุณบ้างไหม เคยอยากจะมาคลอเคลียหรือว่าเอาใจหรือว่าทำอะไรให้ฉันรู้สึกดีขึ้นบ้างได้ไหม ไม่ใช่แค่เวลาที่หิวมาหลอกมาอ้อนทำตัวน่ารักและให้ฉันเติมอาหารให้ทุกวัน เอาล่ะไม่ดูแล้วขอโทษ
กลางค่ำกลางคืนบ่หลับบ่นอน ไปหาปาตอกปาร์ตี้ กลับมาก็จนสิแจ้ง นอนตื่น 11 12 โมง ตื่นขึ้นมาแล้วก็โพสต์ลงเฟซว่า ชีวิตนี่ต้องสู้
ด้วยอำนาจละมุดละกำลำไยขอให้นุชทั้งหลายจงรักจงหลงจงไม่ปล่อยวางนะ ขออำนาจละมุดละกำลำไยจงดลบันดาลให้นุชทั้งหลาย แบ่งอาหารอร่อยอร่อยมาให้ด้วยเถิด สาธุ
ไอตัวแสบ เมื่อคืนไปไหนมา ฮะ ตามหาทั้งคืนเลยเนี่ย ไปแอบอยู่ไหนมา บอกมาเดี๋ยวนี้นะ เร็วๆ
อะไรพ่อ ฮะ ใครไปแอบอยู่ไหน ฮะ ก็อยู่บ้านทั้งคืนน่ะ ทำไมเหรอ บ้าหรือเปล่าเนี่ย นอนอยู่บ้านทั้งคืนน่ะ โอ้โห
ไม่ต้องมาทำเป็นเนียน ฮะ เพิ่งกลับมาใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม พูดมาดีๆ ถ้างั้นไม่ต้องกินขนม ไม่ต้องกินเลยขนมอ่ะ
เออ บอกก็ได้พ่อ งั้นขอสองห่อเลยนะวันเนี้ย นะ โอเคไหม
ไม่ได้ ไม่ต้องมาต่อรองเลย ฮะ ทำผิดแล้วยังมีหน้ามาต่อรองอีกนะ นิสัยอ่ะ นิสัยไม่ดีเลยทุกวันเนี่ย รู้ไหม
งั้นก็ไม่บอก ไม่ได้สองห่อก็ไม่บอก ไปสืบเอาเองเลยพ่อ ไม่บอกหรอก
ได้ งั้นมันไม่ต้องกินเลยสักห่อเลยอ่ะ นะ อดสัก 3 วันดีไหมขนมเนี่ย โอเคไหม ตามนั้นเนาะ
เออ บอกก็ได้พ่อ ไปแค่หน้าปากซอยเองทำไมล่ะฮะ
แล้วทำไมมันไม่บอกแต่แรกล่ะฮะ ทำไมต้องให้เค้นเอาอะฮะ นิสัยเนี่ย ประจำเลยนะ เสือมาดูอะไรเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ชอบไหมเนี่ย ฮะ
ไหน เอามาดูดิพ่อ เอามาดูดิ เอามาจับใกล้ๆหน่อยดิ ห่วย
ใจเย็นๆสิ ดูไปก่อน เดี๋ยวมันจะพัง ให้ดูไปก่อน ชอบไหม
โถพ่อ มันต้องสัมผัสก่อนดิ ดูแค่ตา มันไม่รู้หรอก เร็วๆ เอามาสัมผัสก่อนพ่อ อย่าลีลา เร็วๆ เอามาดูดิ มันเป็นอะไร
ให้ทายว่ามันเป็นอะไรเนี่ย ฮะ ทายดูดิ รู้ไหมเนี่ย เคยเห็นไหม
ตุ๊กแกใช่ไหมพ่อ ฮะ ใช่ไหม คุ้นๆ อยู่นะ ใช่ไหม
ไม่รู้ ให้ดูเอาเองไง ฮะ คุ้นๆ ไหม นี่ไง
ก็บอกว่าให้เอามาสัมผัสก่อนไงพ่อ มันจะรู้เลยแหละ ถ้าสัมผัสเนี่ย ดูแค่ตา มันไม่รู้ไง ก็เอามือไปปิดไว้มันจะเห็นเหรอ
ไม่ได้ปิด ก็ให้เห็นอยู่นี่ไง เห็นนิดเดียวพอ ให้ทายไง ฮะ
ไม่เล่นด้วยแล้วนะพ่อนะ ถ้าไม่เอามาให้จับอ่ะ ไม่เล่นแล้วนะ จะไปไหนก็ไปเถอะไป
ใจเย็นๆ สิ อย่าเพิ่งน้อยใจไป ยังไม่ได้แก่เลย โอ้โห หัวก็ไม่ได้ล้านนี่
จะเอามาดีๆ ไหมพ่อฮะ ถ้าไม่เอามาเนี่ย ไม่ต้องเอามาอ้างเลย จะไปไหนก็ไป ไปไป ขี้เกียจรอแล้ว ไม่รอไม่รู้มันละ โธ่พ่อแกะให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยเร็วๆหน่อย
โธ่วัยรุ่นใจร้อนจังนะ เย็นๆดิ พ่อกำลังแกะอยู่นี่ไงอย่ามาใกล้นะตันไกลนั่นนั่นไงนั่นไงเกือบไปแล้วไง
ไหนพ่อดูดิให้ดูหน่อยดิสั่งมากี่ห่อเนี่ยฮะ โอ้โหสองเลยเหรอพ่อโอ้โห
สั่งสองห่อเลยแหละคุ้มกว่าเยอะไงราคาสุดคุ้มเลยสองห่อเนี่ย มันจะได้กินนานๆไง
ยี่ห้ออะไรนะพ่อฮะอร่อยจังนะเสือชอบชอบนะเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะยี่ห้อเนี่ย
แพทเทเรียไงลูกเห็นเสือชอบไงสูตรเนี้ยก็เลยซื้อมาให้ประจำเลยเนี่ยสูตรนี้เขาดี ลดขนร่วงเพิ่มความงามของขน
โอ้พ่อจะบ่นอะไรนี่รีบแกะให้หน่อยดิหิวแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวดีวัยรุ่นเนี่ยใจร้อนจริงๆเนี่ยอ่ะกินกินให้หมดนะ
อร่อยจังพ่ออร่อยมากๆเลยสูตรเนี้ยงับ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 
ค่อยๆกินนะเดี๋ยวติดคอตุยเลยนะ
รู้แล้วนะพ่ออย่าพูดพ่อกำลังกินอยู่เนี่ยอร่อยมากเลยพ่อสุดๆเลยเพื่อนๆถ้าจะกินแบบเสือกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ